มาแล้วครับผมการทดสอบประสิทธิภาพนะครับของ Samsung Galaxy S21 Ultra 5G แต่รอบนี้ไม่ได้มาเพียงรุ่นเดียว เพราะว่ามากัน 2 รุ่น อ่ะ Ultra เหมือนกันนี่นา <laughs> ใช่แล้วครับ แต่ว่าตัวหนึ่งนั้นมาพร้อมกับชิป Exynos 2001 ส่วนอีกเครื่องนั้นเป็น Qualcomm Snapdragon 888 ครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เรามีการทดสอบชิปเซตนะครับทั้งตัวของ Samsung ใช่ไหมมี Xiaomi มี Huawei แล้วก็มี iPhone นะครับซึ่งคราวนั้นก็เห็นว่าตัวของ Snapdragon 888 นั้นก็ยังเร็วแรงอยู่แต่ว่าอุณหภูมิของ Mi 11 เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปนะครับกว่ารุ่นอื่นๆเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นคนละค่ายกันนะครับ วันนี้ก็จะมา test นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Samsung Galaxy S21 Ultra ทั้ง 2 ตัวเนี่ยแต่ว่าคนละชิปกัน ปัญหาความร้อนยังอยู่ไหม และเรื่องของความแรงความเร็ว CPU ล่ะจะเป็นยังไง มาชมกันเลยครับ หลังจากเตรียมเครื่องพร้อมนะครับ ก็เริ่มทดสอบกันได้เลย เราใช้ตัวแอป CPU Monitor นะครับในการตรวจสอบอุณหภูมิของตัวเครื่อง โดยฝั่งของ Qualcomm Snapdragon 888 นั้น ก็เลือกใช้เป็นธีมสีแดงนะครับ ส่วนตัว Exynos 2001 เนี่ย ก็จะใช้เป็นธีมสีน้ำเงินนะครับ ไว้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าหลังจากผ่านการทดสอบ Benchmark ไปแต่ละแอปแล้วเนี่ยคะแนนออกมาเป็นยังไงบ้าง และอุณหภูมิของ CPU นั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน มาเริ่มกันจากแอป Geekbench นะครับ เป็นแอปแรกเลย ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแอปนี้เอาไว้ทดสอบการประมวลผลของ CPU เป็นหลักนะครับ แบบ Single Core แล้วก็ Multi Core นะครับ แต่จะไม่มีการทดสอบเรื่องของ GPU กราฟิก UI UX เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแยกกัน อันนี้ดูพลังของชิปเซตกันก่อน โดยคะแนนที่ออกมานะครับ ฝั่งของ Snapdragon 888 นะครับทำ Single Core ไปได้ 1,128 คะแนนนะครับ ส่วน Exynos นั้น 1,053 คะแนน พอเป็นการทำงานแบบ Multi Core นะครับ Snap 888 ได้ไป 3,274 คะแนน ส่วน Exynos 2001 นะครับได้ไป 3,185 คะแนนครับ เรามาเช็คความร้อนของ CPU กันดูนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยประมาณ 40 องศาครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าเป็น sample มากกว่า เพราะว่ายังเป็นแค่ CPU ไง ส่วนการทดสอบต่อไปคือ PC Mark นะครับ ก็จะเป็นการ test เรื่องของตัวเครื่องชิปเซตแล้วก็ UI UX ต่างๆ การตัดแต่งรูปภาพ รวมถึงการตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคะแนนทั้ง 2 ตัวจะเป็นยังไงบ้างนี่ครับมีการเปิดหน้าเว็บไซต์นะครับ เปิดพวกไฟล์ Excel PowerPoint ทำชีตทำกราฟออกมา และผลคะแนนที่ได้ก็คือ Snapdragon 888 13,239 คะแนนนะครับ ส่วน Exynos 2001 นั้นอยู่ที่ 12,071 คะแนนครับ อันนี้จะเริ่มเห็นว่ามีความต่างของคะแนนบ้างนิดนึงครับประมาณ 1,000 กว่าๆและอุณหภูมิของชิปทั้ง 2 ตัวต่างกันแค่ไหน มาเช็คกันดูนะครับ ก็ประมาณ 39-40 องศานะครับ ยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ ไม่ได้เจออาการว่าร้อนมากเหมือนกับตอนที่เรา test กับ Mi 11 ถูกไหมครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบเรื่องของกราฟิกแล้วนะครับ กับตัวของ 3D Mark นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการปะทะกันครับระหว่าง GPU Adreno 660 บน Snapdragon 888 นะครับ กับตัวของ GPU Mali G78 แบบ 14 core นะครับบน Exynos 2001 ซึ่งในการทดสอบ Wildlife นะครับกราฟิกต่างๆ การ render ออกมาเป็นยังไงเห็นจากหน้าจอกันอยู่แล้ว ส่วนคะแนนที่ออกมานั้น โอ้โห อันนี้สูสีนะครับผม Snapdragon 888 ได้ไป 5,444 คะแนน ส่วนตัวของ Exynos 2001 นั้นได้ไป 5,321 คะแนนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว frame rate นะครับ อัตราค่าเฉลี่ยเนี่ย ก็ใกล้เคียงกันครับ 32.6 เฟรมกับ 31.9 เฟรมครับ แล้วอุณหภูมิของชิปทั้ง 2 ตัวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองสลับมาดูกับที่หน้าจอของ CPU Monitor นะครับ จะเห็นว่ารอบนี้นะครับ ขยับขึ้นมาเป็น 43 องศาเซลเซียสนะครับ เรียกว่าสูงกว่าการทดสอบทั้ง 2 ครั้งก่อนหน้านี้ พอเป็นเรื่องของกราฟิกมี GPU มาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่นะครับ ความร้อนของชิปก็จะเพิ่มขึ้นตามนั้นแหละ และก็ปิดท้ายกันด้วยการทดสอบผ่าน Antutu Benchmark นะครับผม ซึ่งตัวของ Antutu เนี่ยต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่าทาง Google Play นะเขาก็ได้ถอดจาก Play Store ไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวแอปมีความเสี่ยงว่าอาจจะมีการแอบเก็บข้อมูลตัวเครื่อง รวมถึง location สถานที่ต่างๆ ที่เราเดินทางไปด้วย เพราะฉะนั้นที่เรามาทดสอบในครั้งนี้ เพื่อต้องการทราบผลคะแนนเท่านั้น พอ test เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลบแอปทิ้งจากตัวเครื่องไปทันทีนะครับ ผลจากการทดสอบในครั้งนี้นะครับกลายเป็นว่าฝั่งของ Galaxy S21 Ultra นะครับที่ใช้ชิป Exynos เนี่ยทดสอบเสร็จก่อนครับคะแนนออกมาที่ 614,045 คะแนนนะครับส่วนตัวของ Snapdragon 888 นั้น test เสร็จทีหลังครับแต่ว่าคะแนนออกมาสูงกว่าครับ 648,971 คะแนน โดยหมวดหมู่คะแนนที่ Snapdragon 888 นั้นทำได้สูงกว่าก็จะเป็น CPU GPU แล้วก็เรื่องของตัว UX นะครับผม 3 อย่าง แล้วถ้าเกิดสังเกตเรื่องของอุณหภูมิระหว่างทดสอบเนี่ยก็จะเห็นว่าจุดพีคของ Snapdragon 888 นั้นอยู่ที่ 41.3 องศานะครับ ส่วนของ Exynos นั้นอยู่ที่ 41.2 องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันแหละ ลองย้อนกลับมาเช็คที่ตัวแอป CPU Monitor กันบ้างครับว่าเป็นยังไง ตัวหน้าจอก็โชว์ที่ 42 องศาเซลเซียสนะครับ ก่อนที่จะปรับลงมาเป็น 40 องศาเซลเซียสนะครับ เรียกว่าอุณหภูมิ 2 ตัวมันก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น จากการทดสอบครับก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพโดยรวมของชิปเซตนั้นมีความต่างพอสมควรครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวกราฟิก 3 มิตินะครับ ก็อาจจะหมายความว่าฝั่งของ Samsung เนี่ยมีการใช้ระบบระบายความร้อนภายในนะครับที่ดีกว่าตัว Mi 11 ก็เป็นได้เหมือนกันแต่ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวดูต่อก่อนเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการทดสอบนะครับกล้องหลังของ Galaxy S21 Ultra 5G รุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ต่างชิปเซ็ตมีผลยังไงกับภาพถ่ายหรือเปล่าไปดูกันครับ จากที่เราไปถ่ายภาพมานะครับ มีการสลับกล้องสลับเลนส์เทียบกันดูนะครับผมภาพที่ออกมาเนี่ยเรื่องของสีสันรายละเอียดความสว่างนั้นก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าตามหลักมันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ แต่มันก็จะมีแค่บางจุดหรือว่าบางสภาพแสงที่อาจจะมีอาการติดเหลืองติดม่วงมาแล้วแต่รุ่นนะครับผมเดี๋ยวลองมาเช็คดูก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกภาพเซตท้องฟ้าที่ถ่ายมาครับ ก็เห็นว่าตัวของ Snap 888 เนี่ย ส่วนของท้องฟ้าจะสีเข้มกว่าตัวของ Exynos นิดนึงนะครับ ส่วนประตูสีสนิมตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่ามันอาจจะมีการวัดแสงที่ต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ดีเทลที่ได้มาเนี่ยของตัวประตูก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนของตัวร้านขายชานี่ก็องค์ประกอบโดยรวมก็จะใกล้เคียงกันนะครับ รถสีแดงเนี่ยจะมีความแตกต่างคือตัวของ Snap 888 มันจะดูสดกว่าอยู่นิดนึง พอเป็นสีในโทนเหลืองเขียวนะครับ อันนี้ก็เห็นว่ามีความแตกต่างกันจากทั้ง2รุ่นเลยนะครับ แล้วก็การเก็บ detail ด้วย ภาพของตัวใบไม้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีอาการอมม่วงในตัวของ Snap นะรอบนี้บนท้องฟ้าข้างหลัง มาเจาะเป็นภาพ macro ที่ตัวเกสรดอกไม้นะครับ ก็ลองเทียบกันดูแล้วกัน ผมว่าถ้าเป็นโทนแดงเหลืองประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามีสีอื่นเข้ามาปนพวกสีเขียวจะเริ่มเห็นชัด ภาพถัดมาที่เป็นท้องฟ้ายามเช้านะครับ โทนสีท้องฟ้าก็จะต่างกันนะครับ แล้วก็ต้นหญ้าข้างล่างเนี่ยของตัว Snap 888 นั้นผมแอบสดกว่าฝั่งของ Exynos อยู่นิดนึงครับ ดูเกินจริงไปหน่อย มุมนี้ก็จะมีแสงพระอาทิตย์ที่เพิ่งจะขึ้นมานะครับ ผมก็จะมีความส้มนิดนึง แต่ว่าก็เป็นช่วงเช้าก็จะไม่จัดมากนะครับ แล้วก็เห็นว่า detail ของตัวใบไม้ข้างบนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันครับใน 2 รุ่น แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสภาพแสงแบบในร่ม indoor นะครับ แล้วมีไฟพวกสีเหลือง หรือว่าพวกสี warm ๆเนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่างของโทนสีค่อนข้างชัดขึ้นนะครับ นี่ครับภาพจากกล้องซูมที่ถ่ายมา ก็โทนสีต่างกันนะครับตรงนี้ ส่วนภาพแก้วกาแฟแบบ top view นะครับ อันนี้มันมีความแตกต่างในเรื่องของการจัดการเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็ white balance ครับทำให้ภาพที่ออกมานั้นจาก 2 กล้องเนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลยทีเดียว นี่นะครับตุ๊กตานะครับในตู้มีหลายๆสีนะครับมาอยู่ในเฟรมเดียวกัน ภาพกรอกนี้นะครับเป็นการใช้ตัวเลนส์ซูม Optical 10x นะครับฝั่ง Exynos เนี่ยตัวซอฟต์แวร์กล้องมันใช้ตัวเลนส์ Optical เข้าไปเลยนะครับระยะได้ภาพเลยออกมาคมเลย แต่ว่าตัวของ Snap 888 เนี่ยเหมือนกับตัวซอฟต์แวร์มันคิดว่าแสงพอ แล้วเลือกใช้ตัวเลนส์หลัก 108 ล้านในการ crop ออกมาแทนทำให้รายละเอียดของภาพมันดูดิจิตอลซูมเกินไป คิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์อาจต้องมีการอัปเดตเพื่อแก้ไขปัญหาในการปรับเปลี่ยนตัวชุดเลนส์หรือกล้องระหว่างถ่ายในระยะซูมนะครับ คราวนี้ก็มาลองทดสอบกับการถ่ายภาพดวงจันทร์ในเวลากลางวัน ได้เหรอ ได้ครับ เดี๋ยวลองดูกัน จากเลนส์ไกลสุดนะครับ Ultra Wide ขยับเข้ามาเป็นเลนส์หลักนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปทีละ step ทีละ step นะครับ จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมาในโทนสีคล้ายๆกันนะครับ แต่พอซูมเข้าไปใกล้ๆถึงจุดที่เป็นดวงจันทร์แล้ว ตัวของ Qualcomm Snapdragon 888 นะครับ เหมือนกับจะมีการโฟกัส แล้วก็เลือกจุดในการปรับอุณหภูมิของภาพเก็บ detail สีใหม่ทำให้ท้องฟ้าด้านหลังนั้นมันกลายเป็นสีเทาๆไป ดวงจันทร์เด่นชัดขึ้นมานะครับ แต่ฝั่ง Exynos เนี่ยจะเก็บเรื่องของฉากหลังเอาไว้อยู่ ท้องฟ้ายังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ detail ดวงจันทร์อาจจะไม่ได้คมชัดเท่ากับในฝั่งของตัว Snap 888 แล้วเวลากลางคืนล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองมาทดสอบกันดูนะครับ กับภาพท้องฟ้าในยามค่ำคืนนะครับ ในโหมด auto แบบปกตินะครับ ไม่เปิดอะไรเลยนะครับ ถ่ายแบบง่ายๆก่อน เสร็จแล้วก็มาลองเปิดตัว Bright Night นะครับ ลองเทียบกันดูเรื่องของความสว่างภาพนะครับ แล้วก็รายละเอียด detail ในการเก็บเรื่องของ noise ต่างๆ การไล่เฉดของตัวท้องฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นภาพดวงจันทร์ที่ถ่ายตอนกลางคืนมาครับ ก็เห็นว่า Exynos จะเป็นดวงจันทร์สีเหลืองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับสีที่ตาเรามองขึ้นไปนะครับ แต่ว่าฝั่งของ Snapdragon เนี่ยพอถ่ายออกมาแล้ว ดวงจันทร์มันมาแบบขาวจั๊วเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์กล้องเหมือนเดิมนี่แหละ ที่เหมือนกับว่าทั้ง2รุ่นนี้เป็นคนละเวอร์ชันกันอยู่นะครับ จากตัวอย่างภาพถ่ายก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องของสีสันต่างๆ มันใกล้เคียงกันนะครับ แต่มันจะมีอยู่บางช็อตที่เรื่องของการวัดแสง วัดค่าอุณหภูมิสีเนี่ยมันแตกต่างกัน มันก็เลยส่งผลให้ภาพบางภาพเนี่ยโทนสีมันแทบจะต่างกันไปเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ Samsung มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ จะมีการปรับปรุงเรื่องของซอฟต์แวร์กล้องคุณภาพของภาพถ่ายด้วยนั่นเอง อย่างเช่นในตอนที่เราเลือกใช้เลนส์ telephoto ถ่ายภาพซูมระยะไกล 10 เท่านะครับ รุ่นหนึ่งเนี่ยเลือกปรับไปใช้เป็นเลนส์ optical ภาพออกคมชัดกว่า ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนั้นพอวัดค่าแสงแล้วเหมือนกับความสว่างไม่พอนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นเลนส์หลักในการซูมเข้าไปแทน ความละเอียดภาพก็จะไม่คมชัดเข้าตัวที่เลือกเป็น optical zoom นั่นเองครับ ทาง droidsans ก็หวังนะครับว่าคลิปนี้น่าช่วยไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะครับ ที่แอบกังวลกันว่าตัวของ Snapdragon 888 เนี่ยมันร้อนมากๆ เหมือนตอนที่เรา test Mi 11 หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มา test บน Samsung ให้แล้ว 2 ตัวนะครับ Exynos กับ Snap 888 ผมว่ามันก็อุณหภูมิไม่ต่างกันมากขนาดนั้น สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง droidsans ด้วยลองเลยแตะ600,000 sub แล้วนะครับเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆถึงล้านเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนขอบคุณมากครับ